สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและรับชมในช่อง Big Jiw Channel เนาะว่าตอนนี้พี่อ้อยก็จะขอพูดเสียงดังขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่ารอบข้างเปิดเพลงดังมากเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาในช่องหรือเปล่าในคลิปหรือเปล่า ข้างๆก็เปิดของ พี่ทนายฟัง ว่าด้วยประเด็นพี่อ้อยลองหัดทดสอบมาเพื่อนๆจ๋าพี่อ้อยก็คิดว่ามันเป็นผลสำเร็จเนาะจากการปลูกกระเทียมดูจากในช่อง YouTube กำลังออกแบบแทงใบอันนี้ก็เป็นต้นชะพูนะจ๊ะเพื่อนๆและพี่อ้อยก็ได้สั่งซื้อ เมล็ดพันธุ์ข้าวเขาบอกข้าวญี่ปุ่น พี่อ้อยก็แช่น้ำแล้วก็ห่อในกระดาษเทชชู่นี่เห็นไหมเพื่อนๆแล้วพี่อ้อยก็จะทำการเอามาทดสอบทดลองปลูก ในถุงก่อน เนาะ แล้วเราก็จะมากรกมัน ว่า มันจะเป็นผลสำเร็จไหมแต่มันงอกแล้วมันก็น่าจะขึ้นเนาะ เอาลงเพาะให้มันงอกขึ้นมาอีกหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วค่อยเอาไปลง พี่อ้อยเตรียมถุงไว้แล้วล่ะ
15 บาท
เตรียมถุง
เห็นว่าตั้ง180 กิโลเลยจาก
เตรียมถุงที่ เป็นกระสอบไว้ปลูกมันอีกอันหนึ่งแล้วเนาะ
ดูแล้วนี่มันเหมือนกับฝั่ง
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่เป็นเราก็ต้อง ทดลองแล้วก็ ทดสอบนะเพื่อนๆอย่าให้ใครหลอกได้ แม้กระทั่งดินปลูกเนี่ยเราดูจากช่องน้อง ไร่ปื้ม ในการทำดินปลูกต้นไม้ มันก็ยังเป็นผลนะแค่แกบนะคะแกบดิบ กระ ขุยมะพร้าวนี่จ้ะเพื่อนๆ
นี้ฝนมันก็ตกนะคะ
แล้วก็ ดูข่าวไปด้วย
ลำบากอยู่นะคะ เข้าใจเลย
อ้าว
ถ้าไปนู่นก็ได้
อันนี้ลงยัง
อาจจะได้ปังบ้างไม่ปังบ้างก็แล้วแต่เนาะเราทำเป็นมันก็จะปังเราทำไม่เป็นมันก็ไม่ปังเหมือนเดิมนะคะเนาะในความรู้สึกนะมันก็เหมือนเดิม ถ้าเราไปช่วยงานบ้างนิดๆหน่อยๆด้วยก็อาจจะดีนะคะ
เราจะมาดูไปด้วยกันเนาะวันนี้วันที่19เพื่อนๆจ้า19เราเพาะใส่ถุงเนี่ยถ้ามันงอกขึ้นมาเดี๋ยวเราก็จะไปย้าย ลงถุงใหญ่ๆเนาะ พี่อ้อยเตรียมกระสอบไว้แล้วอันเนี้ย ที่สองไม้เนี่ย พี่อ้อยหยอดเม็ดมะเขือ แต่พี่อ้อยยังไม่เห็นมันโผล่เลย สรุปแล้วมันจะโผล่ไหม ถ้ามันไม่โผล่พี่อ้อยก็จะใส่เม็ดข้าวไปแล้ว มันไม่น่างอกเนาะเพื่อนๆ เราก็ เอามาใส่ข้าวดีกว่า 4 5 6 7ถุงละ7 เมตร
สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะนี่ค่ะ
อันไหนเอาใส่แล้วเอา
ค่ะนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเนาะ
ไม้ออกก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ ทางบ้านก็เปิดเพลง ที่วัดก็มี ผู้สูงอายุ ที่ ยากไร้เนาะไม่มีบ้านอยู่ ผู้สูงอายุคนที่ พี่อ้อยได้ถ่ายทำลงในช่อง YouTube ไปแล้วว่า นายอำเภอก็มาตรวจเยี่ยม
พริกจะจักบาทแล้วไหมล่ะ
พอนายอำเภอมาตรวจเยี่ยม
พริกจะจักบาท
รุ่งวันอีกรุ่งขึ้นมาแกก็เข้าโรงพยาบาลเพื่อนๆ
มันพริกสดเนาะ
แล้วแกก็เสียเลย
ทำคนเดียวเนาะ
ว่าติดเชื้อในกระแสเลือดว่างั้น
สวัสดีนะคะนี่ค่ะอยู่กับ
นี้ลูกหลานก็ลูกหลานมีแต่แกไม่มีลูกเนาะ
นะคะนี่
ผัวแกก็ตายก่อน โอเค ทดสอบเพื่อนๆจ้ะ อย่าไปซีเรียส อันนี้พี่อ้อยใส่เม็ดมะเขือ มันไม่ขึ้น พอมันไม่ขึ้นเราก็ใส่ ทำการใส่เม็ดข้าวลงไป ข้าวญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆข้าวญี่ปุ่น
กับข้าวแม่ครัวก็ทำ
ข้าวญี่ปุ่นนะจ๊ะ
สำรับกับข้าวเป็นที่เรียบร้อย ก็ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป
เหมือนจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
ขึ้นบนศาลาการประเรียน
นึ่งเอาแกงนั้นก็แซ่บ
เพื่อที่จะ ฉันเพล
ก็เก็บมาหลาย
นะครับขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป
ไม่น่าขึ้น
ๆแซ่บแล้ว
นะครับที่อยู่ในกุฏิ
โอ้ไม่ทิศ
ขอเชิญนะครับ
ไม่แซ่บก็ช่างไม่แซ่บเจ้าก็เก็บมาคอย
ขออาราธนาบนศาลาได้เลย
ดีกว่าบุมี ก็จะมาต้มจับแจ่วนะ
มันงอกเต็มที่แล้วเพื่อนๆ ก็หยอดใส่หลุมแล้ว6 7 เม็ด
ไปเลยไปเลยไปเลยไปล้างอยู่บ้านแล้วก็นึ่งอยู่บ้านเลย เห็ดอะไร อ้าว
แล้วเหลือนี่ อันนี้มันขึ้นไหมเนี่ย ถ้ามันงอกแบบนี้นะมันน่าจะขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะ เหลืออยู่กี่เม็ดเนี่ย 1 2 3 4 5
ไม่เป็นไรเราถากแกงเห็ดดิน
6โอเค 7 เม็ด
สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
เราก็ทำการเพาะมี 1 2 3 4 5 6 7 8
คุณวันเพชรคิดถึงพิกกี้นะคะ
9 10 10 11 12 13 ใช่ไหม 2 4 6 8
พิกกี้ก็อยู่บ้านจิมมี่นู่นนะคะบอกมาเลย
10 12 13 ถุงนะเพื่อนๆ
ไปรักษาตัวอยู่โน่น
13 ถุงที่พี่อ้อยเพาะลงนะ
โน่นเลยนะคะเอากลับไป
มารุ้นช่วยพี่อ้อยว่ามันจะเกิดไหม
อยู่โน่นเลยนะคะ อยู่นี่ก็
แล้วที่เหลือนั้นไม่มีที่ลงไม่มีที่ลงใช่ไหม
มันก็เห่านะคะมันก็เห่ามันก็
อ้าว เราเอามาลงที่เป็นมันเป็นดินนะเพื่อนๆ
ตัวมันถึกๆเลย
<laughs> เอามาลงตรงที่มันเป็นดิน
เอามาเลยจะล้าง
แต่อันเนี้ยมันมีแต่ดินเนาะ เหมือน ว่ามันจะเกิดไหม เอาลงฝัง เหมือนเราก็ เหมือนดำเม็ดมันใส่นะ แดดไม่มี เดี๋ยวเราค่อยยกไปใส่แดดกัน ไม่ลองไม่รู้จ้ะเพื่อนๆ ทดสอบกันนะคะ ดูช่อง YouTube
ไม่ทิ้งก็นี่เลยนึ่งเลย
ดูให้เป็น ดูให้เป็น อย่าดูเขาเสียเปล่าเพื่อนๆ ดูแล้วก็เอามาปฏิบัติตาม
นึ่งให้มันสุกไว้เลย ไม่ต้องรอ ถ้ารอนึ่งตอนเย็นแล้วก็
อันไหนที่มัน ไม่แพงจนเกินไป
เดี๋ยวมันก็เปื่อยไปเปื่อยไปนะ
อย่างข้าวญี่ปุ่นนี่พี่อ้อยสั่งมาเนี่ย ในราคาถุงละ 100 บาท
สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ
ค่าจัดส่งด้วยก็ 130 บาท
FC ก็สั่งของมาแล้ว
ได้เยอะนะ ได้เยอะนะ ได้เยอะนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ได้น้อยๆ
รอให้อยู่นะคะรอให้อยู่ FC นะคะ
พี่อ้อยชอบทดลอง ลองทุกอย่าง โอเค คลิปนี้พี่อ้อยก็ได้ 8 นาทีแล้ว พี่อ้อยขอลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยววันข้างหน้าถ้าเกิดเม็ดมันงอกพี่อ้อยจะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ